สวัสดีค่ะก็อยู่กับที่ร้าน
สวัสดีครั บ
Thundersuperbike พระรามห้าเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าพี่เอกพี่ตั้มนะคะ
ครับผม
จะพาทุกท่านนะคะ มาชมฝั่ง ซี บี ซี บี อาร์ ฝูงใหญ่เลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวฝนตกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่คันแรกกันเลยค่ะพี่เอกคะ
อ่าครับผม ลองมาดูกันเลยนะฮะสำหรับคันแรกนะ นี่คันนี้เป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ เก้าพัน โลนะฮะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า ของแต่งก็พอมีนะฮะ คันนี้ท่อเป็นท่อผ่าร้านฟิกเพอร์ฟอร์แมนซ์นะ อ่า ต้องบอกเลยว่าคันนี้นี่สภาพสวยเลยนะครับผม
อ่ะโอเคค่ะทันถัดไปนะคะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะคะแล้วคันนี้เปิดราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็สภาพสวยๆ ไม่แพ้กันเลยนะลูกค้าของแต่งก็แน่นๆจัดเต็มไม่แพ้กันที่สำคัญนะคะ เริ่มต้นดาวเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคันนี้ก็ได้ท่อแต่งไปด้วยอ่า ท่านใดสนใจนะคะ รีบ capture หน้าจอแล้วทักเข้ามาได้เลยนะคะคันถัดไปค่ะพี่ตั้มคะ
มาดูกันต่อครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะฮะ ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถคันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ รถคันนี้ก็เป็นรถสีเดิมๆ standard โรงงานนะครับ นี่สีเทาดำ ตัวของแต่งนะฮะก็มีท่อแต่งนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำและ crash bar นะครับ ตัวแข่งกันแข่งเครื่องนะฮะ นี่แล้วก็มีท้ายสั้น แบบท้ายสั้นพับแต่งได้นะฮะ แบบพับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวหลังในตัวนะฮะ ตัวไฟเบรกหลังนะฮะ มีไฟเลี้ยวในตัวไปด้วย โอเคครับ
อ่าสำหรับคันนี้นะครับ คันต่อไป ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต้องบอกเลยสีน้ำเงินนะฮะ เป็นสีขายดีเลยนะ คันนี้ นะครับผมสภาพใหม่กริปนะ มีกาดหม้อน้ำให้ด้วยนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง N-Spec นะครับ ท่านใดสนใจนะฮะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ
โอเคค่ะ มาดูที่คันถัดมานะคะ คันนี้ก็เป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เช่นเดิมนะคะ คันนี้เป็นคันสีดำเทานะคะ รถปี สองพันสิบแปด เปิดราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ของแต่งก็มีแน่นๆเช่นเดียวกันเลยนะคะลูกค้า อ่า กาดหม้อน้ำก็แต่งมาแล้วนะ กระจุงกระจกแต่งมาพร้อมค่ะ ที่สำคัญคันนี้ได้ท่อ N-Spec ไปด้วยอ่า สำหรับท่านใดนะคะที่อยากแวะเข้ามาชมที่หน้าร้านสามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันเลย เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะลูกค้า อ่า ถัดไปค่ะ
อ่ามาดูต่อไปครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมาแค่เพียง สี่พัน กิโลเมตรนะฮะราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ มาพร้อมกับของแต่งแบบออปชั่นดีๆเลยนะฮะคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง Full System Akrapovic นะครับของแท้นะฮะ นี่ Full System เลยสภาพใหม่มาก และแต่งอีกหลายจุดมากๆครับ ตัวนี้ก็มีพวก อ่าคาร์บอนหุ้มหุ้มเฟรมนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีคาร์บอนตรงสวิงอาร์มด้วยนะฮะแล้วก็มีเบาะแต่งนะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ นี่ สภาพสวยมากๆครับรถคันนี้ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่าสำหรับคันต่อมานะครับ คันนี้ นะฮะ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้นี่มีของแต่งมาให้เยอะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้านะครับ เอช ทู ซี นะฮะ กาดหม้อน้ำ เอช ทู ซี นะครับ อกล่าง เอช ทู ซี นะครับ กันล้มแต่งของไบเกอร์นะฮะ คันนี้ นะฮะ คันนี้ก็มาพร้อมกับปลายท่อนะฮะ ของ Akrapovic นะฮะ อ่า เป็นท่อฟูลด้วยนะ คันนี้
โอเคค่ะ มาดูที่คันถัดมานะคะ ฝั่งนี้ก็เป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าเป็นคันสีแดงดำนะคะลูกค้ารถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เก้าพัน กิโลเท่านั้น เปิดราคาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ของแต่งก็แน่นเช่นเดิมเลยค่ะลูกค้านะอ่าชิวหน้าเราก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วอ่า หรือจะเป็นตัวกาดหม้อน้ำกาดหม้อน้ำก็แต่งมานะคะคันนี้นะคะ ที่สำคัญกันล้มก็แต่งมาให้พร้อมนะคะ หรือจะเป็นในส่วนท่อก็ยังอยู่ในส่วนท่อ N-Spec ลั่นๆกันไปเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยรีบ capture หน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่ามาดูคันสุดท้ายครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ รถคันนี้เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ อ่ารถคันนี้วิ่งมา แปดพัน กิโลเมตร ราคาเปิดแค่เพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คันนี้ก็มีของแต่งนะฮะ มีชิลหน้าแต่งนะครับ มีกันสะบัด วาย เอส เอส ให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยครับ อ่ แล้วก็มีของแต่งเพิ่มเติมนะฮะ มีตัว crash bar ตรงแข้งตรงแข้งเครื่องนะฮะ อ่าแล้วมีการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ สีดำดุมาก อ่า แล้วก็มีท่อแต่ง S-Spec นะฮะ ลั่นๆนะครับ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะฮะคันนี้ โอเคครับ
อ่า สำหรับคันต่อมานะครับ คันนี้เรามาดูคลาสตัว ซี บี อาร์ กันบ้างนะฮะ คันนี้ครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ รถปี สองพันสิบห้า ครับ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลนะฮะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า คันนี้ก็มากับของแต่งหลายชะหลายอย่างกันเลยนะฮะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นชิวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่ง ปั๊มบนนี่จะเป็นของตัว ซี บี อาร์ พันนะครับ อ่า คันนี้ก็มาพร้อมกับปลายท่อของ Akrapovic นะฮะ มีเกียร์โยงให้ด้วยนะ
โอเคค่ะ มาดูฝั่งสีขาวกันบ้างนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็เป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเปิดราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ก็ของแต่งแน่นๆไม่แพ้กันนะคะ กระจกชิลหน้านะคะ แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะเป็นในส่วนท่อคันนี้ก็ได้ท่อ Akrapovic ไปด้วยนะคะ ลูกค้าอ่าสำหรับท่านใดที่อยากฟังคลิปเสียงหรือว่าอยากได้รายละเอียดของแต่งตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทเข้ามาคุยได้เลยนะคะ แอบกระซิบบอกว่าคันนี้มีการสะบัดมาด้วยนะคะ
โอเคครับ มาดูกันต่อครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะฮะ สีดำนะครับ ปี สองพันสิบแปด วิ่งมา แปดพัน กิโลเมตรนะฮะ ราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะฮะ นี่ ตอนนี้เรามีของแต่งมานะครับ มีพวกชิวหน้าแต่งนะฮะ ตัวอุดกระจกหน้าแต่งนะครับ มีกาดหม้อน้ำ แล้วก็มีนี่ตัวครอบโช้คหน้านะฮะ เป็นแต่งนะครับ นี่มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะ ทรงกระป๋องนะครับ ลั่นๆเลยนะฮะ คันนี้ เสียงดุดันมากๆ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้
อ่าสำหรับคันต่อมานะฮะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลนะฮะ ราคา สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น นะฮะ คันนี้ก็ยังเป็นรถเหมือน โอ้โห รถใหม่มากนะ เหมือนรถเดิมๆเลยนะฮะ คันนี้มีมาพร้อมกับท่อแต่งของ N-Spec นะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะฮะ ใหม่ๆกันเลย
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะ สีส้มมาแต่ไกลเลยนะคะ ล้อของเรานะคะ คันนี้เป็นในส่วนของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะคะ ลูกค้าแวะมาดูราคากันก่อนแล้วกันนะคะ รถคันนี้นะคะ เปิดราคาเพียง สองแส สามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะลูกค้า สภาพเนี่ยใช้คำว่าแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยคันนี้นะคะลูกค้า ท่านใดที่อยากแวะมาคร่อมอยากแวะมาชมนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยการหม้อน้ำก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า หรือจะเป็นในส่วนท่ออ่ะเดี๋ยวไปดูท่อกันหน่อยแล้วกันนะคะ คันนี้ก็ได้ท่อ N-Spec ไปด้วยนะคะ สภาพเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดแวะมาชมได้แวะมาชมนะคะลูกค้า
อ่ามาดูต่อไปครับกับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ วิ่งมาเปียก แปดพัน กิโลเมตร มาดูของแต่งก่อนครับ คันนี้มีอะไรบ้าง อ่าคันนี้มีชิลหน้าแต่งนะฮะ อ่าเป็นชิลหน้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีตัวอุดกระจกหน้านะฮะ นี่มีอุดกระจกหน้าของ เอช อาร์ ซี ด้วย มีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ อ่าแล้วคันนี้มีท่อแต่งนะฮะ ท่อแต่ง slip-on นะฮะจาก Excalibur นะฮะ ทรงกระป๋องนะครับ ลั่นๆเลยนะฮะคันนี้ อ่าสวยมากๆ นี่มีท้ายสั้นแต่งด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีการถังคาร์บอนนะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคันนี้สวยจริงๆครับ ไม่ผิดหวังฮะ นี่มีตัวยกหลัง Spoon ด้วยนะครับ
อ่าครับผมเรามาดูคันสุดท้ายของล็อตนี้กันบ้างนะฮะ คันนี้เป็น CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลนะฮะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่คันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าใครชอบอ่ากันดั้มนะฮะ อ่าอาจจะเรียกว่าน้องกันดั้มก็ได้นะฮะ คันนี้รับสติกเกอร์มาให้อย่างสวยงามเลยนะครับ อ่าดูยางนะฮะ หนึ่งพัน กิโลแท้ๆนะครับ ดูสภาพยางสภาพจานเบรกกันได้นะครับ อ่า นะฮะ เงาเงาใสๆนะครับ นี่ อ่าฮะ มีกันล้มแต่งมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ ครอบเครื่องคาร์บอนนะฮะ มาพร้อมกับปลายท่อไดโวไทเทเนียมนะครับ อ่าบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากนะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า ซี บี ซี บี อาร์ ที่ร้านเราตอนนี้มีแน่นๆกว่า ยี่สิบ คันเลยนะคะ ที่สำคัญของแต่งมีแน่นๆเลยนะคะ แล้วราคาเนี่ยบอกเลยว่าจับต้องได้แน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ
ครับผม
ลูกค้าสามารถทักแชทหาพี่ตั้มพี่เอ็กซ์หรือว่าฟ้าได้เลยนะคะ
อ่าครับ
ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านเลย ที่สำคัญตอนนี้ยังต่อโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ใช่ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้อีกครับใช่
อ่า
ช่วงนี้ช่วงโควิดนะฮะ
ท่านใดที่
ต่อไปอีกยาวๆ
อืมโปรโมชั่นโควิดเลยอ่า
ครับ
โอเค ท่านใดที่กำลังตัดสินใจรีบทักเข้ามานะคะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ